แรกเปิดหัวอยู่กับช่องเจ็ดสีนะครับไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นครหลวงโปรโมชั่นคุณสารชัย นี่คืออดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งนะครับของเมืองไทยสุริยัน
ครับ
ศ.รุ่งวิสัยครับ
นี่เป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ผู้พิชิตโทมัสโรฮาร์ตครับ ตอนนี้ก้าวขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับ เพื่อตามล่าบัลลังก์โลกจากชินสุเกะยามานากะนะครับ แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นคนปัจจุบัน
สู้กับนักมวยไทยนะครับเสรีชัย จาก ราชดำเนินครับนี่เป็นรองแชมป์ของวิกแอร์นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีฉัตรชัยสอนทาครับ เจ้าไม้นะครับชื่อเล่นของสุริยัน
นี่เป็นอุ้ย
อ้าว
เลยครับ
โอ้โห
โอ้เสียงดัง
ยังไงครับ
พัวครับโอ้โหตายเลยครับนาทีแรก
โอ้ย เร็วครับเร็ว
โอ้โห
โอ้โห
ทีเดียวอยู่เลยครับโอ้โหเสรีชัย โดนตรงไหนไม่ทันเห็นนะครับ แต่ว่าจุดเด็ดเด็ดขาดนะครับชมภาพช้าครับดูกันชัดๆซ้ายโอ้ครับต่อยชายโครงด้านขวาครับ หมัดฮุกซ้ายนะครับดูนะครับ จากข้างล่างขึ้นไปครับชายโครงขวาครับซี่สุดท้ายนั่นแหละครับ หัวทิ่มเลยครับ โอ้โห โดนซ้ายครับไม่ใช่โดนขวาหมัดเดียวแท้ๆ พักเดียวครับโอ้โหเหนือความคาด